สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาแนะนำรั้วนะครับ ในการเฮ็ดรั้ว มื้อนี้ซื้อรั้วตาข่ายมานะครับ เป็นพลาสติก มาอ้อมรั้วนะครับ ขนาดประมาณสี่ร้อยเมตรครับ ม้วนหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาทครับ
รั้วตาข่ายบาย ทหารอากาศ
ก็มื้อนี้ก็มีคนมาซอยครับ น้องเขามาซอยเฮ็ดนะครับ อันนี้เฮ็ดชั่วคราวซื่อๆครับ เพราะว่าหมาเข้ามาในบ้านหลาย
อ้ายต้องซื้อขากล้องแล้วเด้อัน
เราก็เอา ม้วนนี้ม้วนออกครับ
เออ
แล้วก็เอาลวดมัดนะครับ มัดมาจากนะครับ ตั้งแต่หน้าบ้านนะครับ มัดมาเรื่อยๆ ใส่ลวดมัด มัดให้มันติดกับเสาครับ ตัวตะข่ายตัวนี้จะเป็นพลาสติกครับ พลาสติกตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวย่างออกไปเบิ่งหน้าบ้านกันครับ ตัวหน้าบ้านนี่คันรั้วก็เฮาเป็นเทคานนะครับ ก่อแบบเทคานนะครับ แล้วใส่ไม้ฝาเชื้อรานะครับร้อยครับ ตรงนี้ก็ยังบ่เฮ็ดรั้วครับ ก็มีอนาคตจะเฮ็ดนะครับ อันนี้คือตัวบ้านนะครับ เพิ่งสร้างเสร็จ บ้านตัวนี้ก็สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ เนื้อที่แปดสิบสี่ตารางวา ก็ค่อนข้างก็ยังบ่เสร็จคักนะครับ ตัวนี้ขาดพวกคันรั้วนะครับ ตัวนี้เป็นโซนของพวกห้องน้ำนะครับ พวกส้วมพวกหยังสิอยู่นี่ครับ สิเอา เราสิเอาไว้ข้างบ้าน ที่นี่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ กว้างแรง ประมาณสองงานครับ อันนี้หลังบ้าน <laughs> เบิ่งติล่ะครับหลังบ้าน โดนฝนไปครับ ดินหายเบิดเลยครับ นี่ครับข้อเสียที่ว่าเฮ็ดบ้านก่อนเฮ็ดรั้วมันสิเป็นแนวนี้นะครับ คือเราบ่สามารถควบคุมพวกดินที่มันเรามาถมไว้นี่มันจะไหลออกเบิดนะครับ ไผสิเฮ็ดบ้านนี่ให้ ผมแนะนำให้ก่อกำแพงก่อนนะครับ ก่อก่อน ตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะฟ้าวนะครับ ฟ้าวเฮ็ดบ้านแรง อยากเฮ็ดบ้านให้แล้วนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้ที่มาซื้อนี่ก็คืออยากได้แรงครับ ทุกอย่างมันเร็วแรง มันก็เตรียมการบ่ทันครับ นี่ครับ ตัวรั้วมันสิเป็นจั่งซี้ครับ คือถ้าเราม้วนออกมันสิเป็นยาวยาวเลยครับ บ่มีขอ บ่มีรอยต่อเลยครับ อันนี้เฮ็ดแบบชั่วคราวก่อน ครับเบิ่งพื้นที่ครับกว้างแฮง ถ้าเฮ็ดรั้วนี่ก็ต้องใช้เงินประมาณแสนห้านะครับ รวมค่าแรงก็ถือว่าบ่แพงครับ นะครับ ก็ค่อยๆมัดไปทีละเล็กทีละน้อยครับ
กระรอกกระแตหลายแรงเนี่ย
แต่ว่าพวกประตูนี่ประตูประตูหน้าบ้านนี่ผมใส่เหล็กนะครับ
ตอนเช้าเต็มเลย เต็มนี่เลยเต็มลานนี่เลย
ใส่เหล็กเฮ็ดเบิดเลยบ่ต้องบ่มีไม้ทาบเหมือนคนอื่นเขาครับ
โอ้ยนี่เดี๋ยวพาเข้าไปจักหน่อย
เวลาเปิดอาจจะมีเสียงนิดหน่อยครับ
ไปหาเห็ด
แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ทาสี อันนี้คือหน้าบ้านครับ นะครับ หน้าบ้านจะสวยครับนี่ครับ ครับ เหล็กรั้วของไม้ฝาเฌอร่านะครับ สวยครับนะครับ หน้าบ้านก็ว่าจะปลูกหญ้าครับ ตัวนี้เดี๋ยว เฮ็ดรั้วเสร็จก็น่าจะปลูกหญ้าเอาต้นไม้เข้านะครับ นะครับ ตัวนี้มองจากข้างนอกครับ รั้วหน้าบ้านนี่กว้างประมาณยี่สิบเมตรครับ รั้วหน้าบ้านนี่เฮ็ดเบิดประมาณ รวมประตูนะประมาณ เกือบหกหมื่นนะครับ ถือว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงแฮงครับ เพราะว่าเหล็กมันแพงครับช่วงนี้ นะครับ นี่ทางเข้าบ้านครับ บ้านผมเป็นหลังสุดท้ายเลยครับ อ่า เสาไฟ เสาไฟนี่ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับ บอกทุกคนก่อนว่า เวลากู้บ้านถ้าไม่มีเสาไฟธนาคารไม่ให้กู้นะครับ เสาไฟไม่ถึงที่ที่เราจะอยู่นะครับ ผมซื้อเสาไฟเข้ามาสองต้นครับ สองต้นก็ประมาณหมื่นเจ็ดครับ ครับ อันนี้คือโตบ้าน ทางทางนี้สวยอยู่ครับ แต่ว่าก็มีดินทรุดนิดนึงอยู่ข้างใต้ครับ เพราะว่าผมยังบ่ได้เฮ็ด เอ่อ ตัวรองน้ำฝนนะ ก็มีแผนว่าจะต่อออกมาอีกนะครับ ก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังครับ แต่ว่าจะถมข้างๆนี่ให้มันเต็มก่อน นะฮะครับ นะครับ ข้างๆ <laughs> อีกประมาณ สามสิบกว่ารถนะครับ ค่อนข้าง ตอนนี้ค่อนข้างที่จะแพงครับ รถหนึ่งก็ประมาณห้าร้อยครับ รถดำหน่อยครับ เต็มนี่ครับ แต่ว่าสำคัญต้องเฮ็ดรั้วให้เสร็จก่อนครับ จั่งสิถมครับ อ่า บรรยากาศยามเย็นครับ ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงแลงครับ แดดของผมก็ยังอยู่เพราะบ้านผมนี่มันหันหน้าไปทาง ไปทางทิศตะวันออกครับ แดดตอนเช้าจะเข้ามาหน้าบ้านหลาย แต่ตอนบ่ายนี่จะเย็นนะครับ ก็นี่สร้างตามหลักเลยครับ ครับ ลมก็จะเข้านั้นประตูทางนี้ครับ เย็นสบายครับ ยาม ยามเที่ยงครับ แล้วก็ยามแลงครับ จะเย็นสบาย แล้วก็อาศัยว่ามันมีป่านำครับ ยังเป็นป่าอยู่แถวนี้ครับ <laughs> ตัวนี้เป็นซิกเนเจอร์
โฆษณามอเตอร์ไซค์ต้องเข้าเดะนี่
ครับ
<laughs> โฆษณามอเตอร์ไซค์ต้องเข้า
งานมาใส่ของเขา
<laughs>
ก็สิได้ก็พวกไอ้ที่เขายิงเขตเป็นบ่ครับเนาะ
แม่น
YouTube แบ่งให้แม่นบ่ครับ
แม่น โฆษณาจั่งซี้แหละ
แต่ว่าคือไปตัวยิงเขตรถตัวนี้เนาะ
แม่น มันก็ไปแล่นอยู่พู้น เขาก็ไปหักเอาเงินเรา
เป็นเขาจะเขาจะแบ่งให้เราจักเปอร์เซ็นต์จักเปอร์เซ็นต์
แม่น เขาก็ไปหักเอาเงินเราบัดนี้ พอเราจ่ายเงินไปแล้ว
คือจะให้ยูทูบเบอร์หน่อยหนึง
แม่น
ไอ้ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เหลือเป็นเงิน เนาะ